ครับ วันนี้ก็ต่อ เสาหน่อยหนึ่ง ก็จะได้เท อ๋อเหลือนี่ต้นหนึ่งใช่ไหม เหลืออ๋อเหลือต้นนี้ต้นหนึ่งใช่ไหม ยากตรงนี้แหละ อากาศดีนะ อากาศดี
อากาศดีอย่างนี้ แล้วก็ต้องเลี้ยงแล้วหมดใหญ่
หมดเกลี้ยงเลยตังเลย
แล้ว
เออถ้าเลี้ยงเอยเลี้ยงอะไรวะ เอาไอ้กระโพดสักมัดหนึ่งมาต้มกินกันนี่วะใช่ไหม กระโพดกระโพดมาต้มมันนะ ใช่ไหม ใช่ไหม100แม่งได้ตั้งเยอะๆเป็นถุงเบ้อเร่อเลย มาต้มกินกันเห็นไหม อันดีกว่า โอ้ไม่ไหวแล้วอืดพูดถึงไอ้40อืดชิบหายเลยไปแล้ว เนี่ยก็เนี่ยกระตูนน้ำเนี่ยขึ้นมานี้ไม่ต้องไปหิ้วให้เหนื่อย
น้ำเหม็น
ฮะ ว่าไป ได้ อากาศยังไงวันนี้น่านอนครึมๆ ครับ ครึมวันนี้ ปัดหัวปัดหางไปหมด ไป อันนี้ปอกแล้วมันหมดยังเนี่ยตัวเนี้ย นะ ไอ้ตัวนี้ปลอกเสาหมดยังเนี่ย ฮะ ปอกมันหมดยัง เกียงตะลุงเราก็ซื้อมากี่อันแล้ว5 อันเลยเนาะ5 อันเลยเนาะเกียงอ่ะ
มีแค่3 อันเอง
ไม่ เมื่อเช้ามา3
ก็ไหนก็ไหนก็เนี่ย
เมื่อเช้ามา3เหรอ เมื่อเช้าเบิกมา3 อันวันก่อน2 อันคือ5 อันแล้ว บ่าวถามว่าครบคน ว่า เวลานั้นก็เก็บ
ผมมาเก็บอยู่แล้ว เนี่ยผมจะ เดี๋ยวซื้อกุญแจล็อกแล้วเนี่ย
เก็บไว้เลย ครับผม
ออกเรื่องอะไร
จุงกะ แชนแนล
ต้องมาต้องเก็บกระจาย
ครับ ต้อง ไม่งั้นคนโน้นคนนี้อะไรมัน ปรับไปหมด ครับขอบคุณครับ ขอให้มีโชคมีลาภครับถ้าติดตาม มีโชคมีชัย ลาภลอยเทวนัง เงินตราเทวนัง มาริกาเงินทองเทมานัง ครับผม ขอให้ร่ำขอให้รวยครับ
ดีนะน้ำเบิกลงไปตักน้ำบ่อนั้นน่ะ
ครับ สวัสดีครับ จุงกะ แชนแนลครับ